เริ่มเข้าวัดปี 2528 เป็นผู้นำบุญทุกๆบุญที่หลวงพ่อให้ทำ และทำหน้าที่ผู้นำรถด้วยค่ะ ปัจจุบันทำงานที่วิไลพยาบาลพระปกเกล้า ลูกมีพี่น้องทั้งหมด5คนผู้ชาย1หญิง4พ่อแม่มีอาชีพทำสวนผลไม้ ทำสวนยางและทำนาค่ะ ตรงลูกเองประมาณปี41ตั้งท้องได้3 เดือนและแท้งไป ตอนนั้นการแท้งลูกก็ไม่ได้ก่อให้เกิดความเสียใจเลย เพราะมีความคิดว่าจะมีลูกแล้วต้องเลี้ยงดูทำให้การสร้างบารมีไม่เต็มที่ แล้วกัน ในปี41ต้องทำหน้าที่ชวนคนมางานมาฆบูชาด้วย การมีลูกครั้งนี้ทำให้การทำหน้าที่ไม่เต็มที่พอแท้งลูกแล้วก็หมดห่วง <laughs> แล้วก็ตั้งใจไม่ให้ตั้งท้องอีกเด็ดขาดเลยค่ะ
โอ้โห ครับโอ้โห
แปลกดี แม่เสียชีวิตตอนลูกอายุ5 ขวบ ญาติบอกว่าสาเหตุที่แม่ตายนั้นมาจากญาติของแม่แต่งงานแล้วไม่เส้นผีจึงถูกผีกิน
โอ้ โอ้
<laughs> อาการก่อนตายนั้นแม่แลบลิ้นออกมายาว
โอ้
และอยากกินเครื่องเส้นงานแต่งงานเช่นไก่ต้มขนมงานแต่งเป็นต้น
โอ้ ครับ
เมื่อแ
โอ้
ม่เสียชีวิตพ่อก็ไม่มีเงินทำโอ้ยทำไมเป็นอย่างนี้นะ
โอ้ โอ้
พ่อไม่มีเงินทำศพแม่โอ้ชีวิตรันทดจัง
โอ้
พ่อต้องไปจ้างคนที่โรงพยาบาลมาเก็บศพแม่ไปเผา
ครับ
แม่เป็นลูกคนโตเป็นคนจิตใจดีใจเย็นอดทนชอบช่วยเหลือคนอื่น จึงเป็นที่รักของญาติพี่น้องและเพื่อนบ้านและก็มักหอบหิ้วลูกๆไปช่วยงานบุญที่วัด และงานบุญของเพื่อนบ้านเสมอ มีอยู่คราวหนึ่งลูกพอจำความได้พ่อได้ทะเลาะกับแม่ และพ่อยกสำรับอาหารทิ้ง ภาชนะที่ใส่อาหารแตกหมดจนไม่มีเหลือใส่อาหารเลย
โอ้
แถมไม่มีเงินซื้อใหม่อีก
โอ้
แม่จึงไม่เอาลองถ่ายลองสันนิษฐานที่เอาอะไร
เอากะลา กะลา
เอ๊ะทำไมรู้เรื่องก่อนเลยเนี่ย
<laughs> ไม่รู้ครับไม่รู้
อะ
กะลา
ทำไมยานแม่นยัง
ไปยะ สันนิษฐานวิทยาครับ
สันนิษฐาน
ครับ
นึกว่ารู้ก่อน แม่จึงไม่เอากะลามะพร้าวมาขูด
อ๋อ
ขัดและทำให้สวยงาม
ครับ
เพื่อเอามาแทนภาชนะที่แตกไปนี่คือความ
อ๋อ
ใจเย็นและความอดทนของแม่ค่ะ
อ๋อ
โอ้
โอ้
ใจเย็นจัง
โอ้
แต่ใครเคยทำมั้ง พ่อของลูกเป็นคนโมโหร้ายหงุดหงิดง่ายใจร้อนชอบดื่มเหล้าเป็นประจำลูกจะมักถูกตีบ่อยบางครั้งถูกตีอย่างไม่มีเหตุผล ตอนไหนพ่อไม่เมาพ่อจะเป็นคนใจดีมากเห็นไหม
ครับ
เวลาไม่เมาคือไม่ดื่มเหล้า
ครับ
ไม่ใช่ดื่มแล้วไม่เมาก็ใจดีไม่ใช่นะ
ครับ
เวลาความหมายนี่หมายความเวลาไม่ดื่มเนี่ย
ครับ
จะเป็นคนใจดีจะชอบช่วยเหลือคุณพ่อจะสอนลูกให้ตื่นเช้าและมาสวดมนต์กับท่านทุกเช้า
อ๋อ
หลังจากนั้นก็ต่างคนต่างช่วยกันทำงานตามที่ได้รับมอบหมาย ทุกวันพระพ่อจะพาลูกๆไปทำบุญที่วัดเป็นประจำวัดจะอยู่ไกลจากบ้านมาก หลังจากที่แม่ตายพ่อจะดื่มเหล้ามากขึ้นทุกวัน
อ๋อ
ทั้งดื่มคนเดียวเป็นส่วนใหญ่แล้วก็ดื่มกับเพื่อนบ้าง
อ๋อ
เมื่อพ่อเริ่มป่วยต้องเข้าโรงพยาบาลหมอบอกว่าพ่อเป็นโรคประสาทเป็นโรคนี้อยู่หลายปีแต่ก็ยังดื่มเหล้าเหมือนเดิม
โอ้
ต่อมาก็ป่วยเข้าโรงพยาบาลอีกครั้งพบว่าป่วยเป็นโรคมะเร็งในหลอดอาหารและที่ตับ
โอ้
สาเหตุมาจากการดื่มเหล้าต้องทำการผ่าตัด และก็ไม่นานก็เสียชีวิตไปตอนอายุ52ปี
ครับ
พี่ชายของลูกมีอาชีพทำสวนผลไม้มีนิสัยคล้ายๆกับพ่อ คือเป็นคนใจร้อนขี้ใจน้อยหงุดหงิดง่ายชอบดื่มเหล้า ดื่มทั้งวันดูสิ
โอ้
นอกจากนั้นยังชอบฆ่าสัตว์อีกด้วยเห็นไหมจ๊ะว่า
โอ้
พ่อจะเป็นโมเดลของลูกเนี่ย
ครับ
เป็นต้นแบบเนี่ย พี่ชายชอบทำบุญวัดใกล้บ้านคือแม้จะเมาแต่ก็เข้าวัด เห็นใครเดือดร้อนมาเข้าไปช่วยเหลือและเป็นคนนำลูกๆของเขาสวดมนต์
ครับ
คาถาชินบัญชร
ครับ
พี่ชายมีภรรยาสองคน เสน่ห์แรง
โอ้
คนแรกมีลูกหนึ่งคน ส่วนภรรยาคนที่สองมีลูกด้วยกันสี่คนผู้ชายสองหญิงสอง
ครับ
ลูกชายคนโตก็มีนิสัยคล้ายพี่ชายเห็นไหมโมเดลมันต่อ
โอ้
คือชอบดื่มเหล้า
ครับ
โอ้
โอ้
เห็นไหม
ครับ
มันอตรอจริงๆเลยนี่ หลานสาวสองคนลูกก็ได้นำมาเลี้ยงดูอยู่ที่บ้านของลูกแล้วส่งให้เรียนทั้งคู่ ซึ่งลูกมีความผูกพันกับหลานสาวทั้งสองนี้มาก การดื่มเหล้ามากเป็นประจำทำให้พี่ชายป่วยเป็นโรคมะเร็งในหลอดอาหารและกระเพาะอาหาร
โอ้
หมอได้ทำการผ่าตัด ช่วงที่พี่ชายป่วยลูกก็ทำหน้าที่ ดูแลและบอกให้เขานึกถึงบุญตลอดเวลา
ครับ
ตอนนั้นมีการบอกบุญสร้างพระธรรมกายภายนอก ลูกก็บอกให้พี่ชายสร้างพระหนึ่งองค์ ช่วงที่พี่ชายป่วยลูกก็ได้ออกบอกบุญองค์พระทุกวัน
ครับ
พอกลับมาลูกเอาปัจจัยที่ลูกได้บอกบุญมาให้พี่ชายอธิษฐานทุกครั้ง
ครับ
ลูกเห็นพี่ชายดีใจมากหลังจากนั้นพี่ชายก็ได้จากไปอย่างสงบนิ่ง
ครับ
ที่จริงมันเยอะ ตัดไปเลยดีกว่า
ครับ
พ่อแม่และพี่ชายลูกตายแล้วไปอยู่ที่ไหนคะ บุญทุกบุญที่ลูกทำอย่างต่อเนื่องแต่ปี28พ่อแม่และพี่ชายได้รับไหมคะ
ครับ
แม่ของลูกทำกรรมอะไรมาคะจึงไม่มีเงินแม้แต่เงินทำศพนี่ต้องฟังให้ดีนะแม้แต่เงินทำศพ
ครับ
ลูกทำกรรมอะไรมาคะจึงกำพร้าพ่อแม่ตั้งแต่ยังเล็ก ลูกได้ดูแลพี่ชายตลอดช่วงที่ป่วยจนเสียชีวิตบุญทุกบุญที่ลูกให้เขาอนุโมทนาบุญก่อนตายเขาจะได้รับไหมคะ
ครับ
ลูกกับหลานสาวสองคนวงเล็บลูกของพี่ชายที่เสียชีวิตประกอบกรรมอะไรมาคะจึงมาอยู่ด้วยกันและผูกพันกันมาก
ครับ
ลูกเคยตั้งท้องได้3 เดือน แล้วก็แท้งเป็นเพราะอะไรคะ
ครับ
แล้วทำไมลูกจึงไม่เสียใจกับการสูญเสียลูกคนนั้นไป
อ๋อ
มาดูกันเลย
ครับ
แม่ตายแล้ว ก่อนตายไข้ขึ้นสูง แม่เกิดอาการเพ้อไม่ใช่ผีเข้า
อ๋อครับ
แต่เป็นกรรมนิมิตตรงนี้ฟังให้ดีนะจ๊ะแต่เป็นกรรมนิมิตของแม่ คือ ก่อนแม่จะมาเกิด แม่เป็นกายสัมภเวสี
โอ้
ท่องเที่ยวร่อนเล่หาที่เกิด
โอ้
และอดอดอยากอยาก ต้องกินของเครื่องเส้นต่างๆที่เขาเส้นไหว้ ตามที่ต่างๆทั่วๆไป
โอ้
เพราะว่าแม่ในชาตินั้นไม่ค่อยได้ทำทาน
ครับ
เมื่อได้ช่องเกิดคือได้จังหวะที่เกิด
ครับ
ก็มาเกิดมาลำบากยากจนมาก
ครับ
แต่ชาตินี้เนี่ย พอเห็นทุกโทษก็เลยทำกุศลเอาไว้บ้าง
ครับ
เมื่อตายแล้วก็ไปเกิดเป็นภูมิเทวา
โอ้
อยู่ที่เนินเขาแห่งหนึ่ง มีสภาพ ดีกว่าตอนก่อนมาเกิดหน่อยนึงคือตอนก่อนมาเกิดเป็นมนุษย์
ครับ
แต่ตอนเป็นมนุษย์
ครับ
คือดีกว่าสักหน่อยหนึ่ง
ครับ
คือเมื่อเดินเข้าไปที่เนินเขานั้นก็จะมีที่อยู่อาศัยจำได้ไหมที่เคยบอก
ครับได้
พอเดินขึ้นเนินก็จะมีที่อาศัยจำกันได้ไหมจ๊ะ
ได้ครับ
จะมีอาหารรับประทานพอประมาณมีเสื้อผ้ามีเครื่องใช้อะไรต่างๆพวกนั้น
ครับ
ที่ตายอายุสั้นเพราะฆ่าสัตว์เลี้ยงชีพ
โอ้
ทำปาณาติบาต
ครับ
บุพกรรม ที่ต้องใช้กะลาขัดเงาแทนภาชนะถ้วยชาม ที่พ่อบ้านเมาและโยนทิ้ง และเมื่อตายก็ไม่มีเงินทำศพเลยเนี่ย
ครับ
คือแม่นะ
ครับ
ในอดีตเคยเกิดเป็นหญิงสาวในหมู่บ้านแห่งหนึ่งนี่ฝันกันนะ
ครับฝันครับ
ชาตินั้นเป็นคนตระหนี่ และเคยตำหนิด่าว่าพระภิกษุ ในขณะที่ท่านกำลังบิณฑบาต
โอ้
เอาไว้ว่า พระเนี่ยเหมือนพวกขอทาน
โอ้
ต้องมาขอของเขากิน
โอ้
แล้วก็บอกว่า ถ้าฉันตายแล้วก็คือถ้าตัว
กลับตัวเองได้
แม่ตายนะในชาตินั้น ไม่ต้องนิมนต์พระมาสวดมาเผาผี
โอ้
แล้วก็ชาตินั้นก็ไม่ได้ทำทานอะไรเลยนี่ก็เป็นวจีกรรมด้วย
โอ้
ตายจากชาตินั้นก็ไปเป็นเปรตอยู่นานทีเดียว
ครับ
หิวโหยทรมานมาก
โอ้
พ้นจากเปรตก็มาเป็นผีเร่ร่อนสัมภเวสี หิวโหยเช่นกัน
ครับ
ต้องมาคอยกินของเส้นไหว้ เมื่อถึงจังหวะต้องเข้าท้องมนุษย์ก็เกิดมาลำบากยากจน
ครับ
แต่โชคดีชาตินี้ ได้ พอเห็นทุกโทษ ของการมีชีวิตเป็นมนุษย์ก็ขวนขวายสร้างบุญบ้าง
ครับ
ได้รับบุญทุกบุญที่ลูกสาวอุทิศไปให้ ตอนนี้มีสภาพดีขึ้นกว่าเดิม แต่ก็ยังเป็นภูมิเทวาอยู่
ครับ
แต่เป็นภูมิเทวาชั้นสูง
ครับ
ชั้นสูงก็คือมีเสื้อมีผ้ามีเครื่องประดับมี แต่ว่าเครื่องประดับแบบภูมินะเหนือกว่ามนุษย์หน่อยหนึ่ง
ครับ ครับ
พ่อตายไปแล้วก็ไปยมโลก
โอ้
ไปถูกกรอกน้ำทองแดงอยู่ในขณะนี้
ครับ
ที่ไม่ไปลงมหานรกเพราะบุญ ก็เคยทำในสมัยเป็นมนุษย์
ครับ
อีกทั้งยังสวดมนต์ไหว้พระ ไปวัดตามโอกาสบ้าง
ครับ
ตอนนี้ไปถูกนอนหงายจับกรอก น้ำทองแดงนะ
โอ้
คนละน้ำกันนะเมื่อกี้นี่
ครับ
น้ำทองแดงจะมีอยู่ในยมโลกแต่น้ำทองดำเนี่ย น้ำดำมันอยู่ในมหานรก
โอ้โห
ได้รับบุญทุกบุญจากที่ลูกสาวอุทิศให้ก็ได้รับการลดหย่อนผ่อนโทษ
ครับ
แต่ก็ยังไม่หมด ก็ยังโดนกรอกอยู่แต่ระยะเวลาจะลดหย่อนลงมา
ครับ
เมื่อลูกทำบุญได้ที่ต่อเนื่องไปอีกก็ใกล้จะพ้นโทษแล้วตอนนี้
อ๋อ
เพราะบุญที่ลูกสาวทำอย่างต่อเนื่องเนี่ย
ครับ
แล้วก็อุทิศไปให้
ครับ
ที่อายุสั้นเพราะกรรมสุราคือท่านตายตอนอายุ 52และปาณาติบาตที่ตนได้ทำเป็นอาจินกรรม
ครับ ครับ
พี่ชายตายแล้วก็ไปเกิดในยมโลก พญายมราชท่านตัดสินให้ไปเป็นเจ้าหน้าที่ในยมโลก
อ๋อ
โดย1 ปีทิพย์ทำงาน9 เดือนพัก3 เดือน
ครับ
เพราะบุญที่สร้างพระนั่นแหละ พระธรรมกายประจำตัว
อ๋อ ครับ
เลยไม่ต้องไปมหานรก
ครับ
เพราะบุญสร้างพระ
ครับ
ไปช่วยประคับประคองเอาไว้ไปอุ้มเอาไว้
ครับ
เมื่อน้องทำบุญอุทิศไปให้ ก็ลดเหลือ เวลาที่ต้องทำงานในยมโลกปีทิพย์คือ1 ปีทิพย์ทำแค่6 เดือนก็พัก6 เดือน
ครับ
ส่วนเจ้าของเคสสตี้ลูกได้ทำกรรมไว้คือ ในอดีต เคยสนับสนุนให้ในชาติอดีตนะไม่ใช่ชาตินี้นะ
ครับ
ให้พ่อให้พี่และสามีในชาตินั้น ดื่มอย่างดีทีเดียว
โอ้
โดยหาเหล้า และกับแกล้มให้ด้วยความยินดีเต็ม้ใจ
โอ
เมื่อมาเกิดก็จะต้องเจอครอบครัวหรือหมู่ญาติขี้เมานะ
ครับ
กอบกับชาตินั้นก็ไม่ค่อยได้ทำทานอะไร
ครับ
มัวแต่หาเหล้าและกับแกล้มเลี้ยงครอบครัว
โอ้
ในชาตินี้ก็เลยลำบาก ครั้งหนึ่ง อะไรเนี่ย ลูกทำกรรมอะไรมาคะจึงกำพร้าพ่อแม่แต่ยังเล็ก คือในชาตินั้นครั้งหนึ่งมีงานเลี้ยง ก็สั่งล้มวัวแม่ลูกอ่อน
โอ้
กรรมนั้นจึงทำให้เป็นกำพร้า
โอ้
กับหลานสาวสองคนนั้น ประกอบกรรมอะไรมาจึงได้ผูกพันกันเพราะเคยเกื้อกูลกันในปัจจุบันและเคยเป็นลูกของตัวเองมาก่อนในอดีต
ครับ ครับ
แต่ชาตินั้นมีสามีขี้เมาชอบทุบตี
โอ้
จึงได้ตั้ง ความปรารถนาว่า ไม่อยากจะเจอสามีคนนั้นอีก
โอ้
แต่แล้วอดีตสามีขี้เมาคนนั้นในชาตินี้กลับมาเกิดเป็นลูก
โอ้
ได้3 เดือนก็แท้ง
อา
เพราะกรรมของสามีขี้เมาชอบทำปาณาติบาต
ครับ
เลยอายุสั้น
โอ้
กับความปรารถนาที่ไม่อยากจะเจอกัน
โอ้
แต่เป็นการผูกพันกันมาก็เลยมาเข้าท้อง
ครับ
ในชาตินี้อีก
โอ้
อโหสิกรรมนะลูกนะ
ครับ
ถ้าจะไม่ให้แท้งเนี่ยมันก็ต้องไม่ท้อง
ครับ
จะไม่ให้ท้องเนี่ยนะอยู่เป็นโสดนะลูกนะ
ครับ
มันมีวิธีเดียวอันนี้เรื่องจริงๆนะ
เรื่องจริง
นี่เรื่องจริงๆ ถ้าลูกหยอกฟ้าฟังอยู่นะลูกนะ
อืม
เรื่องราวต่างๆที่เคย ดื่มสุราเมลัยอะไรต่างๆเหล่านี้ลืมมันไปให้หมดนะจ๊ะ อย่าไปคำนึงถึง แล้วก็อย่าทำอีก เราชนะแล้วก็อย่ากลับไปทำอีก
ครับ
ให้ทำแต่สิ่งดีๆทำแต่ความดีให้ทานรักษาศีลเจริญภาวนากันไปเรื่อยๆเข้าถึงพระธรรมกายด้วยแล้วก็
ครับ
ยิ่งพ้นเลย เพราะฉะนั้นลืมไปนะลุงนะ ถ้าหากว่าเครียดจากงานจากการกลับมาคิดอะไรไม่ออกแล้วก็ ให้ออกจากความคิด ทำจิตให้สงบ เดี๋ยวก็จะพบทางออก
ครับ
นั่งสมาธิเยอะๆนะลูกนะ นี่ก็เป็นเรื่องราวของเคสสตี้ในวันนี้อย่างย่อๆ